ตอนนี้เราก็มาอยู่มุมสูงแล้วนะครับ ดูนะครับว่าลมแรงขนาดไหน ต้นทุเรียนโยกไปโยกมานะครับ ตอนนี้จะมีแต่สวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ ลมค่อนข้างแรง ฟังเสียงนะครับ แรงจริงๆครับ ทั้งแรงทั้งสูงทั้งเสียว นะครับอยู่บนยอดทุเรียนสูงๆ นี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับมันจะสั่นๆนะครับเพราะมันอยู่สูงนะครับ เนี่ยครับ เราต้องแต่งเชือกแต่งแขนงอันนี้ครับเอาออกเพื่อ ให้เป็นดอกนะครับในรอบต่อไปนะครับ แต่วันนี้เรามาตรงกับช่วงพายุโนอึลเข้าพอดีนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมุมสูงนะครับบนยอดทุเรียนนะครับ นะครับลมจะแรงเป็นรอบๆฝั่งนี้นะครับแต่งเสร็จแล้วนะครับจะไม่มีเชือกนะครับจะสอยแขนง ออกแล้วด้วย เหลือเป็นกิ่งๆปลายๆกิ่งนะครับหลายคนอาจจะว่าเอ๊ะมันสูงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูจากมุมล่างนะครับ นะครับจากพื้นดิน สูงไหมครับ ก็สูงสูงอยู่นะครับ นี่ระดับต้น ตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดเลยนะครับยอดอ่อนเลย เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูภาพมุมสูงนะครับว่า ลมพายุของโนอึลเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับ ทางยอดทุเรียน ยอดทุเรียนนี้สูงนะครับสูงนะครับระดับพื้นดินสูงมาก นะครับ ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับทุเรียนใบกลับหมดแล้วครับ สำหรับพี่น้องชาวสวนท่านใดนะครับที่ แต่งแขนงแต่งเชือกในตอนนี้ครับก็ระวัง โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าลมพายุค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้แค่ห่างๆไปนะครับเนี่ยบ้านเรา เนี่ยครับกิ่งเชือกเชือกเชือกพวกนี้ครับเราต้องเอาออกให้หมดเลยแต่งออกให้หมดนะครับแล้วก็แขนง นะครับอย่างฝั่งฝั่งด้านนี้ครับก็แต่งแล้วนะครับวันนี้ครับ ผมจะแต่งออกหมดแล้วก็จะโล่งๆเวลาออกดอกนะครับมันก็จะออกตามกิ่งที่เราแต่ง แล้วมันจะง่ายต่อการแต่งลูกโยงเชือกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีนะครับพอดีเวลาทำงานไม่ร้อนนะครับลมเย็นแต่ลมมันแรงไปหน่อยนะครับ ค่อนข้างอันตราย นี่นะครับชาวสวนไม่เคยตกต่ำครับตกสูงอย่างเดียว สูงจริงๆนะครับนี่ครับ จากพื้นดิน สู่ยอดทุเรียนทุเรียนต้นนี้ทุเรียนต้นใหญ่นะครับขนาดน่าจะเกือบเกือบร้อยร้อยปีนะครับอายุ แต่ไม่ถึงนะครับเกือบเกือบ ต้นสูงใหญ่ เดี๋ยว ขอทำงานต่อก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ลม ลมจะมาเป็นช่องๆนะครับ เส้นทางลม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ